สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจอาร์ทมากครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับยังอยู่ในเรื่องของเอ่อเรื่องเล่าสมัยเป็นพลทหารนะครับก็ช่วงนี้เป็นโควิดครับยังกักตัวอยู่ก็ยังไม่ครบวันเลยนะครับ ก็เสียงอาจจะหายหายบ้างนะครับก็ขออภัยนะครับก็ความเร็วจากเราที่แล้วก็เล่าถึงตอนที่ว่าผมจับได้ใบแดงแล้วใช่ไหมครับก็ได้ทอสองนะครับก็ทำงานอยู่ที่เดิมจนกระทั่งถึงวันรายงานตัวผมก็ไปรายงานตัวนะครับอย่างที่บอกไปผมเป็นผลัดสองนะครับก็ก่อนวันรายงานตัวก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยมันเป็นวันฮาโลวีนนะครับฉะนั้นในระหว่างที่ผมกำลังแบบนั่งจัดกระเป๋าไปนะครับบ้านใกล้ๆบ้านผมก็จะเป็นแบบร้านเหล้าอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบวงมาเล่นดนตรีคนแบบกรีดกราดวิดไว้กันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีเพลงเล่นขึ้นมาแบบเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอนะครับก็เป็นเหมือนเป็นเพลงประจำชาติทหารเกณฑ์นะครับก็แบบว่าอินมากตอนนั้นนะฮะเช้าวันต่อมาก็คือไปรายงานตัวครับก็ไปที่อำเภอเขาก็ส่งตัวต่อไปที่กองบินห้านะครับซึ่งก็จะเป็นหน่วยต้นสังกัดของผมในการเป็นพลทหารอยู่นะครับระหว่างที่ขึ้นรถไปเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่แบบหน้าหนาวพอดีนะครับก็จะเป็นแบบว่ามีลมหนาวพัดมาอะไรเงี้ยเราก็แบบว่านั่งหนาวกันบนรถรถหกล้ออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เวลาผ่านพวกทหารที่อยู่ที่กองบินก็มีการตะโกนแซวกันนะแบบว่าโอ้เหยื่อรายใหม่มาแล้วนะฮะอะไรเงี้ยก็ขำๆอะไรประมาณนี้นะฮะวันแรกก็จะไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับก็จะมีการขึ้นทะเบียนแบบว่าชื่อที่อยู่การศึกษาทำอะไรมาอะไรประมาณนี้ครับตัดผมแล้วก็ ตัดผมเสร็จเรียบร้อยก็คือจะเป็นการแจกสิ่งของนะครับก็คือขึ้นไปบน โรงนอนนะครับแล้วก็ไปประจำแต่ละเตียงแล้วก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ให้มาแต่ละอย่างนะอย่างเช่นแบบว่ามีดโกนกางเกงในถุงเท้าต่างๆมันก็มีทั้งของที่แจกด้วยแล้วของที่เขาซื้อให้เราด้วยนะครับของบางอย่างเนี่ยรัฐไม่ได้แจกให้นะอย่างเช่นเหมือนของทบเนี่ยจะมีกางเกงในจะมีถุงเท้าทบใช่ไหมแต่ว่าฐานอากาศไม่มีนะครับเขาก็จะซื้อให้ของพวกที่เป็นแบบถุงเท้ากางเกงในอะไรต่างๆพวกนี้ตู้เก็บของที่แต่ละคนจะได้มันจะเป็นตู้เก็บของที่แบบว่าอยู่ปลายเตียงนะครับก็จะเป็นแบบว่าเอ่อคือเตียงมันมีแค่สองขาตรงหัวเตียงนะครับส่วนปลายเตียงมันจะวางพาดอยู่บนตู้ล็อกเกอร์ของเรานะครับเหมือนที่เคยเห็นของทหารบกจะเป็นแบบตู้ตู้ตั้งใช่ไหมครับแต่ว่าในของที่ผมไปอยู่ก็จะเป็นแบบเป็นตู้เล็กๆตู้แนวนอนนะครับก็จะมีการแจกแม่กุญแจนะครับให้ล็อกล็อกเกอร์ของเรานะครับแล้วก็เอากุญแจเนี่ยผูกเชือกแล้วก็ห้อยคอไว้นะครับเขาจะแซวว่าเป็นหลวงพ่อแจนะครับที่เขาให้ห้อยคอไว้เนี่ยเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หายนะครับแล้วก็เวลาแบบเอามาเปิดตู้ของตัวเองมันจะได้แบบเปิดได้ตลอดเวลานะครับก็เขาให้กุญแจเรามาแค่ดอกเดียวนะแล้วก็กุญแจสำรองเขาเก็บไปนะครับแล้วก็เอาไปรวมกันไว้เผื่อแบบว่าถ้ากุญแจใครหายก็จะได้แบบไปเอากุญแจตรงนั้นใช่ไหมครับก็มีการให้อาบน้ำครั้งแรกนะบางคนอาจจะคิดว่าแบบเวลาเป็นทหารจะต้องแบบอาบน้ำเร็วๆเลยแต่แต่ว่านี่มันเป็นแบบวันแรกเขาก็แบบว่าเออไม่ต้องอาบเร็วอะไรมากนะครับอาบขึ้นมาเสร็จผมก็ขึ้นไปที่โรงนอนนะครับแล้วก็ปรากฏว่ากุญแจที่ห้อยคอหายไปแล้วนะครับ ผมก็เลยโอเคไปถาม พวกบรรดาจ่าๆครับที่กองร้อยก็ปรากฏว่าทั้งกองร้อยก็อยู่กันทุกคนเลยนะครับวันนั้นมันเป็นวันแรกเขาเลยแบบ วันนั้นเขาอยู่กันให้แบบให้ทหารได้ได้อยู่กันเรียบร้อยก่อนอะไรเงี้ยเขาถึงจะไปกันก็ผมก็บอกจ่าครับผมกุญแจผมหายครับเขาแบบโอ๊ยอะไรวะยังไม่ถึงห้าชั่วโมงเลยกุญแจหายแล้วด่าๆแซวๆอะไรวะเนี่ยแล้วเขาก็แบบเขาก็หยิบไอ้กุญแจสำรองมาให้นะเออเขามานั่งรื้อกุญแจสำรองจากทุกๆคนนะครับในผัดเดียวกันของผมก็เป็นแบบประมาณมีประมาณสักเกือบสองร้อยนายได้นะครับก็ไปก็ไปไล่หากุญแจกันว่ากุญแจผมคืออันไหนนะครับไอ้ที่เขาเคยบอกบอกไว้ว่าแบบไม่เด่นไม่ด้อยให้อยู่ตรงกลางไว้เนี่ยคือมันก็เลยพังตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ได้แบบเป็นประธานรุ่นไปโดยปริยายนะครับ พลทหารรุ่นผมก็จะมีคนที่ค่อนข้างจะหลากหลายครับก็จะมีคนขับสิบล้อคนทำร้านจิวเวลรี่รับจ้างทั่วไปคาบาเล่โชว์มีคนจบแค่ปสามนะมีเอเย่นยาบ้าอะไรเงี้ยที่แบบโอ้โหหาเงินได้แบบเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนที่แบบว่าเป็นชาวไร่ชาวสวนที่แบบไม่เคยใส่รองเท้าหนังมาก่อนอะไรเงี้ยก็มีคนหลากหลายนะครับเวลาที่แบบเราได้มีเวลาว่างก็จะมานั่งคุยกันว่าแบบเออเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงบ้างบางคนแบบ ผ่านสถานพินิจมาแล้วเข้าคุกมาแล้วอะไรเงี้ยก็หลากหลายนะครับการฝึกก็จะเป็นไปตามตารางของเขานะครับซึ่งวันที่ไม่เป็นไปตามตารางก็จะเป็นวันที่แบบเขาขอกำลังไปช่วยแบบพัฒนาพื้นที่แบบเก็บขยะชายทะเลอะไรเงี้ยจำได้ว่าเก็บขยะครั้งแรกนี่แบบมีความสุขมากเพราะว่าไม่ต้องฝึกนะครับไม่ต้องแบบมาซ้ายหันขวาหันเดินสวนสนามไปร้อยเมตรแล้วก็กลับหลังหันเดินใหม่ร้อยเมตรอะไรเงี้ยนะครับก็ เก็บขยะนะครับก็ ในพื้นที่ในพื้นที่กองบินที่ผมอยู่ก็แบบมันมีพื้นที่ที่เป็นแบบพื้นที่การประมงด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบการท่องเที่ยวด้วยมันก็มีขยะเยอะนะครับก็ได้ไปเก็บขยะที่แบบว่าเออมันมันเยอะมากจริงๆนะแบบขนาดใช้พลทหารในการเก็บแบบประมาณสองร้อยนายขนาดนี้ยังแบบใช้เวลาเก็บนานมากนะครับ เรื่องการกินข้าวก็เป็นเรื่องที่แบบคนน่าจะสนใจเยอะเนาะก็ที่ผมอยู่ก็แบบข้าวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาให้ตักข้าวเองนะครับ ก็เพื่อนๆในรุ่นผมก็จะแบบเป็นคนใช้แรงงานเขาก็จะตักข้าวเยอะอะไรเงี้ยเขาจะกินข้าวเยอะอยู่แล้วผมก็แบบว่ามนุษย์ออฟฟิศสีลมอะไรเงี้ยก็จะแบบว่ากินข้าวแบบหนึ่งถ้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่พออยู่ๆไปนะครับพอเริ่มฝึกหนักขึ้นเรื่อยๆผมก็จะเริ่มกินเยอะตามเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับกองกองทัพอากาศเขาจะแท็กถัดหลุมนะครับแล้วก็จะให้แบบได้รักษากันเอาเองครับใช้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะปลดนะครับปลดก็คือเอาไปคืนนะครับแต่ว่าช้อนส้อมเขาจะยกให้ครับช้อนส้อมผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะครับกับข้าวเนี่ยมันเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับคนที่เป็นทหารมาก่อนเขาจะรู้ว่าอาหารมันยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าที่ผมไปเป็นพลทหารเนี่ยเขาจะมีการแบบสับเปลี่ยนจ่าที่มามาเป็นคนคนคุมนะครับในการแบบทำอาหารแต่ละวันนะครับก็จะมีจ่าอยู่คนนึงครับที่เขาแบบว่าเก่งเรื่องการทำอาหารเขาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าวันไหนที่จ่าคนนี้มามาคุมอ่ะก็คือแบบจะได้กินข้าวที่แบบดีมากนะครับอาหารแบบดีมากอะไรเงี้ยถ้าเป็นวันอื่นก็จะเป็นแบบเมนูที่แบบว่าทหารทำกันเองหรือว่าบางทีก็จะแบบว่า สไตล์ทหารทหารจ๋าๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็เออมันก็ขึ้นอยู่กับคนทำด้วยนะครับในห่วงของชั่วโมงฝึกมันก็จะมีการแบบมันก็จะไล่หัวข้อไปตามเรื่องต่างๆที่แบบทหารใหม่ต้องเรียนรู้นะอย่างเช่นแบบบุคคลท่ามือเปล่าท่าประกอบอาวุธ บุคคลทำการรบอะไรเงี้ยนะครับพอฝึกไปได้ประมาณนึงก็จะมีการตรวจสอบจากส่วนกลางครับก็จะจากทางดอนเมืองก็จะส่งแบบว่าคอมมานโดแล้วหมวกแดงมาเลยแล้วก็แบบมาตรวจสอบการฝึกว่าแบบเออการฝึกใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะให้เราแสดงสาธิตว่าโอเคที่เราฝึกมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบแนะนำว่าเอ่ออันนี้มันมีเทคนิคต่างๆที่แบบว่าทำให้มันปลอดภัยได้มากขึ้นหรือว่าทำให้มันแบบมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่อยู่ในแบบฝึกไงเขาแบบไม่ได้ฝึกเรามาแบบนั้นนะครับก็ก็ได้ความรู้มากขึ้นนะครับจากการที่เขามาแนะนำอะไรเงี้ย เรื่องญาติเยี่ยมมันก็เป็นเรื่องที่สนุกมากครับอย่างของผมเนี่ยเออมันสิบกว่าปีมาแล้วแต่ว่าเขาก็อยากจะให้ญาติมันมีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลานะครับก็เขาถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเขาจะอนุญาตให้ญาติมาเยี่ยมได้ตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่ สองหรือสามเลยนะครับถ้าจะไม่ผิดญาติผมจะมาประมาณสัปดาห์ที่สี่หรือสามประมาณนี้ครับก็โทรบอกแม่บอกว่าเออแม่อยากกินจังฟู้ดมากเลยอะไรเงี้ยแม่ก็แบบเออ เหมือนแม่เดินทางมาตอนเช้าจากบ้านผมมาถึงที่ที่ผมอยู่มันก็ค่อนข้างจะไกลกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเขาก็ใช้เวลาพอสมควรนะช่วงเช้ามันก็ยังแบบว่าร้านต่างๆก็ยังไม่เปิดอะไรเงี้ยแม่ก็เลยแบบเอาเตรียมอาหารแบบปิกนิกมาให้อะไรเงี้ยนะครับก็ ช่วงเวลาพบญาตินี่เป็นช่วงเวลาดั่งทองนะครับแบบว่า บางทีที่แบบว่าญาติเราไม่มาอะไรเงี้ยบางทีญาติเพื่อนก็แบบว่าเออเรียกเราไปไปแจมด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเออมีความสุขนะครับได้แบบกินอาหารอะไรที่แบบแปลกๆบ้างจากที่ทหารเขากินกันอะไรเงี้ยนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆจนถึงจบคอร์สเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอร์สอะไรต่างๆของทหารก็จะมีการแบบว่าเข้าป่านะครับหรือว่าการไปภาคสนามนะครับการเข้าภาคสนามในหน่วยที่ผมเคยอยู่เนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วเขาจะไปที่แบบในในป่าในเขื่อนอะไรแถวๆนั้นที่ใกล้ๆกับที่กองบินที่เขาอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ปีที่ผมไปเนี่ยเขาไปภาคสนามที่ค่ายธนรัตน์นะครับหรือว่าศูนย์การฐานราบก็ได้แบบว่าไปฝึกแผนที่เข็มทิศได้ฝึก ยิงปืนลงทางดิ่งลงหน้าผาไอ้ฉลักฉลามอะไรเงี้ยผมก็ได้ไปลงมาแล้วนะครับเรื่องของการยิงปืนกระสุนจริงเนี่ยรู้สึกตอนนั้นจะยิงระยะประมาณร้อยเมตรนะครับตอนเป็นทหารประจำการนี่ร้อยเมตรผมยังไม่เคยได้ยิงเลยนะครับเพราะว่าสนามมันหายากนะครับเออได้ยิงกลางวันยิงกลางคืนนะยิงหมดเลยนะครับแล้วก็มีอันนึงที่เป็นตราบาปของผมเลยนะครับก็คือที่ค่ายฮารัตเนี่ยมันเป็นแบบที่ที่มันร้อนมากนะเปรียบเทียบกับที่ที่กองบินที่ผมอยู่เนี่ยมันมันอยู่ติดทะเลครับแล้วก็มันมีแบบว่าเรียกว่าอะไรลมทะเลคอยพัดตลอดเวลาแล้วมันอากาศมันเย็นกว่านะครับตอนที่ค่ายฮารัตเนี่ยมันร้อนมากนะมันแบบว่ามันอยู่กับภูเขามันแบบว่าไกลทะเลอ่ะแล้วมันก็แบบเออมันร้อนนะครับพอผมไปแบบได้วันแรกก็แบบว่าโอ้โหเหงื่อแตกหมดเลยนะเพราะแบบว่า เอ่ออากาศมันร้อนผิดกันเยอะนะครับแล้วก็ก็ไปนั่งตากแดดรอยิงปืนนี่มันก็มันก็ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรทำให้เสียเหงื่อได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยได้มีโอกาสไปเปิดประวัตินะครับที่โรงพยาบาลค่ายฮารัตมาด้วยนะครับตอนนั้นมันก็เสียเหงื่อมากนะอากาศมันก็เลยแย่นะครับพอเลิกจากการฝึกภาคสนามมาก็คือเตรียมตัวเป็นทหารเก่านะครับก็จะมีเพื่อนๆที่อยากเป็นสหนะครับก็แบบว่ามีทางสหก็มาคัดตัวว่าเออจะเอาใครส่งใครไปเรียนนะครับมีคนที่แบบอยากเป็นจ่าอากาศตรีกองประจำการอะไรเงี้ยมีบ้างติดแขนนะครับก็เขาก็ส่งไปเขาก็มาคัดตัวมาเลือกไปเรียนที่ดอนเมืองนะครับเพื่อนก็ไปเรียนที่ดอนเมืองกันคนที่อยากเป็นครูทหารใหม่ก็ฝึกเป็นครูกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยผมยื่นคุณวุฒิไปก็จะเป็นแค่ปีเดียวเขาก็จะแบบเออไม่ไม่ได้ฝึกให้เป็นครูไม่ได้ฝึกให้เป็นสหไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็ปลดแล้วนะครับเขาก็เลยแบบให้ผมไปอยู่ที่ปกกองร้อยนะครับก็จะแบบว่าคอยทำเรื่องเงินเดือนเรื่องแจกของเรื่องอะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆแล้วก็ทหารใหม่ด้วยนะครับในกองร้อยผมก็มีคนทำคอมพิวเตอร์ได้ไม่เยอะนะครับก็เลยแบบว่าเอาเนี่ยไปช่วยดูแลงานที่กองร้อยนะครับเรื่องระบบการฝึกการปกครองของทอผมว่าค่อนข้างจะมีระบบระเบียบนะครับเพราะว่าแบบเขาไม่ได้ให้รุ่นพี่มีอำนาจอะไรมากมายเพราะว่าคืออำนาจส่วนใหญ่มันก็จะไปอยู่กับคนที่แบบเป็นข้าราชการนะครับคนที่เป็นแบบว่า ทหารประจำการจริงๆนะครับจะแบบไม่ได้ให้แบบอำนาจรุ่นพี่ในการแบบลงโทษลงทัณฑ์อะไรเงี้ยส่วนคนที่แบบเอามาเป็นครูจริงๆก็คือเป็นคนที่แบบมี จิตวิทยาสูงเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าใจทหารใหม่ครับแล้วก็แบบมีความ เป็นครูจริงๆอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนที่เป็นรุ่นพี่เราเราก็จะแค่แบบหวัดดีกันนะครับความเคารพกันครับส่วนเรื่องแบบการลงโทษลงทัณฑ์มันก็จะไม่มีนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเล่าแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับในตอนหน้าก็จะเล่าเรื่องแบบการเป็นทหารเก่านะครับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็กดกันสักหน่อยนะครับแล้วก็เจอกันในเพจได้นะครับใครอยากสนับสนุนกันก็ไปซื้อของในเพจได้นะครับเสื้อที่ผม pre-order ในหน้าเพจก็ตอนนี้กำลังส่งไปที่ร้านก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็น่าจะส่งได้ตอนช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ